สวัสดีค่ะสำหรับใครที่กำลังมองหาบ้านเดี่ยวนะคะ 2 ชั้น ฟังก์ชัน 4 ห้องนอน 2 ห้องน้ำนะคะ 1 ห้องครัวจอดรถได้ 1-2 คันวันนี้เรามีมาแนะนำ1หลังค่ะ หมู่บ้านนี้นะคะ ชื่อหมู่บ้านเฟื่องสุข3ค่ะ อยู่ตรงตำบลลำพูนะคะอำเภอบางบัวทองจังหวัดนนทบุรีค่ะ ฟังก์ชันนะคะจะเป็นขนาดพื้นที่ 50 ตารางวาค่ะ ประกอบไปด้วย 4 ห้องนอน 2 ห้องน้ำนะคะ 1 ห้องรับแขก 1 ห้องครัวค่ะ แล้วก็พื้นที่จอดรถเนี่ยสามารถจอดรถได้ 1-2 คันเลยนะคะ หน้าบ้านกว้างมากค่ะ เดี๋ยวเราจะพาทุกคนนะคะ เข้ามาดูฟังก์ชันภายในกันค่ะ บ้านหลังนี้นะคะ ทางคุณเจ้าของบ้านเนี่ยได้ทำการรีโนเวทใหม่ทั้งหลังเลยค่ะ พื้นนะคะเปลี่ยนเป็นพื้นใหม่เลยค่ะ เป็นพื้นไซส์60x 60นะคะลายหินอ่อนสวยมากเลยค่ะ ห้องนี้ค่ะจะเป็นห้องนอนแรกนะคะ ซึ่งอยู่ด้านหน้าค่ะ แล้วก็ถัดมาก็จะเป็นห้องนอนห้องที่ 2 ค่ะ บ้านหลังนี้นะคะ4นอน 2 น้ำเนี่ย2ห้องนอนนะคะ จะอยู่ด้านล่างค่ะ ถัดมาจะเป็นห้องน้ำนะคะ เปลี่ยนสุขภัณฑ์ใหม่ทั้งหมดปูกระเบื้องเต็มค่ะ ฝ้าบ้านหลังนี้นะคะทำเป็นฝ้าหลุมนะคะ มีโคมไฟประดับสวยงามมากๆค่ะ เดี๋ยวถัดไปนะคะ จะพาไปดูโซนห้องครัวค่ะ ห้องครัวบ้านหลังนี้กว้างมากนะคะ เคาน์เตอร์ของห้องครัวนะคะ built-in เป็นเคาน์เตอร์ตัว L ค่ะ มีช่องเก็บของ 3 ช่องนะคะ ติดตั้งซิงค์ล้างจานไว้เรียบร้อยแล้วค่ะ ห้องครัวนะคะ สามารถเปิดประตูออกได้ทั้ง 2 ฝั่งเลยค่ะ ฝั่งนี้นะคะปูกระเบื้องไว้เต็มนะคะ เป็นพื้นหยาบด้วยค่ะกันลื่นนะคะ เดี๋ยวถัดไปเนี่ยจะเป็นอีกฝั่งหนึ่งค่ะ ฝั่งนี้เนี่ยจะมีทำหลังคาด้วยนะคะ แล้วก็มีเคาน์เตอร์บาร์ค่ะสำหรับนั่งจิบกาแฟมุมนี้สามารถทำสวนได้เลยนะคะ เพราะว่าทางคุณเจ้าของบ้านเขาเหลือพื้นที่ที่เป็นดินไว้ค่ะ หากใครที่อยากปลูกต้นไม้ก็คือปลูกได้เลยเดี๋ยวถัดไปนะคะ ไปดูชั้น 2 กันค่ะบันไดนะคะ เป็นกระเบื้องลายหินอ่อนนะคะ สวยมากๆเลยค่ะ ชั้น 2 นะคะ ฟังก์ชันนะคะจะเป็น 2 นอน 1 น้ำค่ะ เดี๋ยวจะพามาดูฟังก์ชันแรกจะเป็นห้องน้ำค่ะ ห้องน้ำนะคะ ชั้น 2 จะใหญ่ค่ะ ติดตั้งฝักบัวนะคะ เปลี่ยนสุขภัณฑ์ใหม่ทั้งหมดพร้อมใช้งานแล้วค่ะโถงบันไดนะคะ กว้างค่ะ แล้วก็มีติดตั้งโคมไฟไว้ด้วยนะคะ เพิ่มแสงสว่างในการเดินขึ้นมาค่ะเราจะมาดูห้องนอนแรกนะคะ ห้องนอนแรกห้องนี้นะคะ จะอยู่ด้านข้างค่ะ ห้องนะคะจะเป็นไซส์ใหญ่ค่ะ ตั้งเตียงไซส์6ฟุตได้เลย ถัดมานะคะจะเป็นห้อง master bedroom ค่ะ ห้องนี้คือใหญ่สุดนะคะ อยู่ด้านหน้าค่ะ มีระเบียงออกไปด้านนอกด้วยนะคะ หากลูกค้าท่านใดสนใจบ้านหลังนี้นะคะ ราคาขายอยู่ที่ 3,390,000 บาทค่ะ ทางเรามีประเมินวงเงินให้ก่อนยื่นกู้ฟรีนะคะ หากสนใจทักเข้ามาสอบถามช่องทางท้ายคลิปได้เลยค่ะ